ชมบรรยากาศ ทุ่งนาหนองจอกค่ะ ไร่นี้เพิ่งจะเก็บเกี่ยวเสร็จ เพิ่งจะเกี่ยวเก็บเกี่ยวเสร็จนะคะ แดดค่อนข้างจะร้อนนิดนึง ดูฟ้าดูฟ้าท้องฟ้า ก้อนเมฆกำลังรวมตัว กลายเป็นฝน ไร่นี้เก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว รอรอรอไถหว่านอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะพามาชม ธรรมชาติหนองจอก ข้างบ้านข้างบ้านเพนนะคะ ข้างๆทุ่งนาก็จะเป็นต้นกล้วยค่ะ ป่าสวนกล้วย นกบินนกบิน นกนกเขาจะมากินข้าวตรงตรงตรงที่ ตรงที่ เอ่อเกี่ยวเก็บเกี่ยวเสร็จ บนท้องฟ้า ก็จะมีนกบินเพราะเขากลัวเพนปกติตรงนี้จะมีนกเต็มเลย พอเพนมาถ่ายปุ๊บ นกบินหนีปั๊บปั๊บเลย เหมือนกลัวเหมือนจะกลัวเพน บรรยะแต่ว่า แดดจะร้อนพอสมควรนะคะ แต่พอเพนมาถ่ายปุ๊บแดดไม่ค่อยมีแดดเขาเรียกว่า อ่า ตะวัน ตะวันจะ เมฆจะบังตะวันก็เลยไม่ร้อนทำให้เพนไม่ร้อนดีไปอีกอย่างหนึ่ง ชมทุ่งนา ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ บินบนฟ้าก็มีนะคะ เสียงลมพัดเย็นมาก ลมลมลมจากต้นกล้วยต้นกล้วยเห็นนกไหมคะนกเขาอยากลงนะ แต่เขามาเจอเพนแล้วเขากลัว บินอยู่ข้างบนใหญ่เลยอยากจะลงมากินหาอาหารก็จะมีนกเขาอยู่สองตัวเดินเดินลง นี่ค่ะ เออจะเป็นทุ่งนาที่หนองจอกนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นกล้วยกัน นกไม่กล้ามาเลยบินไปไกลแล้ว บินไปแปลงโน้นละ มีนกเขาบินไปแล้วนกเขาบินไปแล้ว โน่นบินเต็มท้องฟ้าเลยอยากจะลงไม่กล้าลงกลัว เดี๋ยวไปดูต้นกล้วยกัน ไปดูต้นกล้วยกันนะคะ ต้นกล้วยก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ นี่ติดทุ่งนาต้นกล้วยอยู่ตรงนู้น พามาชม นกบินเต็มเลย นี่ต้นกล้วย กล้วยสวนกล้วยก่อนจะเข้าไปในนา ชมสวนกล้วยนะคะ อันนี้เพิ่งจะตัดปลีไปจะตัดปลีไป ตรงโน้นก็จะเป็นทุ่งนา ท้องฟ้าสวยมาก ท้องฟ้าสวย อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ ดอกทองอุไร ริมคลอง ฝั่งนึงจะเป็นคลอง ฝั่งนึงจะเป็นถนนนะคะ แดดร้อนละ แดดร้อนละ